ไม่ค่อยแก่งน้ำหนักไม่ดี เนี่ย ข้าวชุดนี้ช่วงตากเกสรนะจังฝนนะ เนี่ยกรอบแกบ สามสิบไร่พี่ ก็โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนก่อนเลยนะครับผมนี่วันนี้มาลากข้าวครับโรงช้าง งานลูกค้าที่เราหว่านปุ๋ยฉีดยาหว่านข้าว ทุกอย่าง แล้วก็เขาให้ผมมาเข็นข้าวด้วยสองสองคัน ดูครับ ร้อยนู่นสามสิบไร่ครับเต็มไปแล้วนะฮะเที่ยวหนึ่ง นะครับ โน่นตรงโน้นจ่าบอมอยู่นั่น ปือเพียบอะ ดูนะฮะ ถูกกระเด้งไปแล้ว โอ้ เป็นข้าวเจ็ดเก้านะครับ ยังดีอ่ะ โอ้โหนี่ลมจริง <laughs> ลมจริงลมจริง เอียงเอียงเลยดูดดูด นี่ข้างหน้ามีน้ำนะครับ ดูเลยเอาขึ้นมาแล้ว อืม เนี่ย ข้าวค่อนข้างดี อันนี้ก็ใช้โดรนเต็มรูปแบบ ลมลมยิ้มเลยยิ้มเลย เอา อ้อยโอ้ย เมื่อก่อนเกี่ยวกันทุลักทุเลมากนะ ขึ้นกันโอ้โหติดลมเป็นดินเหนียวครับ ไปเดี๋ยวผมไปดูท้ายหกล้อกันจ่าบอมเขาจะขึ้นไปเทแล้วครับ อ้าวอันนี้พี่พรเต็มไปแล้วเดี๋ยวต้องถอยออกไปทางมันหนุบๆตรงนั้นนะเดี๋ยวติด นี่ครับ มากันสามคัน นี่ผมมาลากข้าวเฉยๆนะ นี่ครับ <laughs> เป็นเบ้า เอ๊ ดินดูดินเหนียว เขาไม่จุดฟางเลยนะครับเจ้าเนี้ย หว่านปุ๋ยก็หว่านน้อยมากข้าวก็งามดีทุกไฟเลยครับ แต่เสียเวลาหมักฟางหน่อย ก็เป็นผลดีนั่นแหละถ้าทำได้นะแต่ก็ จะเพิ่มต้นทุนนิดหน่อย ค่าปั่นอาจจะต้องปั่นสองรอบอะไรเงี้ย นะครับปุ่มแรก ว้าว แบกให้เต็มพิกัดเลยครับผมมาใส่เที่ยวนึงแล้วก็เดี๋ยวให้อีกคันนึงมาเก็บไปเที่ยวนึง ของเขาก็สิบกว่าๆของผมประมาณสิบเอ็ดสิบสองตัน นู้นบอมก็เต็มแล้วล่ะมาแล้วนะ อุ้มสอง บอม ไปเกี่ยวใครต่อวะ เออกูไปลากนี่แหละแล้วปาหนอกเขาก็จะเกี่ยวด้วยอ่ะทันป่ะมีใครบ้างอ่ะ เออปาหนอกเขาจะเอาด้วย เออ เขาบอกเขาอยากเกี่ยว คือมึงมีแค่พี่แขก แล้วก็ป้าอ๋อ เออ โอเค
มามา เออเขากินนั่นเนี่ย ตาอุตาลี่ไปเอารถมาลากเข้าไก่ให้หัวหัวไก่ทั้งหมด นะ กิน แล้วก็ ถามพิษ
ได้
ที่อยู่ที่
ห้าพันสาม เขาไปขายมา ค่าแถวนี้เลยครับ อุ้มที่สี่ เดี๋ยวอัดไปให้เต็มครับเดี๋ยวน้าเขาไปไม่หมด เดี๋ยวให้เขาวิ่งเก็บผมมาใส่เที่ยวเดียว นี่ครับสี่อุ้ม รวมแล้ว ผมเขียวนิดๆ เออ เดี๋ยวผมเกลี่ยข้าวแป๊บนึงฮะ ไม่ค่อยเก่งน้ำหนักไม่ดี เนี่ย อ๋อข้าวชุดนี้ช่วงตากเกสรนะจังฝนนะ เนี่ยกอบแกบ สามสิบไร่พี่ แต่ได้อุ้ม นะเขาบอกน้ำหนักไม่ดีเขาไปขายมาเที่ยวแรก แต่ไหลดี ได้เม็ดไม่ได้น้ำหนัก เดี๋ยวเลย ครับ
ไปเลยนะเดี๋ยวเผื่อไม่พอ
ไอ เที่ยวหลังก็หมดอยู่
ไปเลยนะ
ครับครับเดี๋ยวอัดไป เจ้าของนาบอกให้เราอัดไปเต็มที่ เอออุ้มที่ห้า โอ้นู้นเต็มอีกสองสามสี่พอดีอ่ะไปแค่นี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาต่อของลุงเดช อันนี้แปดห้าแล้วก็เดี๋ยวไปต่อของป้าหนออีก พี่ตั้มไปลากรออยู่แล้ว เอามาเก็บเนี่ย หกไร่ แปดห้า ครับ ตอนนี้เป็นกขแปดห้า เออเดี๋ยวให้จ่าบอมเขาวนขนาไป ระดับไล่ละเกียนอยู่แล้วผมว่า ดูเด็ เละตะเปะเลย เละระวังรถเดี๋ยวมันถอยหลังมา ขึ้นมาก่อน สองรอบโผล่ฮะ โอ้โห เกี่ยวมาก็ไม่ได้ไม่ถือว่าเกี่ยวปีล้วงเหลืองครับต้นสด ของโรงช้างที่ผมไปลากอะน้ำหนักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้ได้ราคาห้าพันสาม ผมลากไปอยู่ที่สิบเอ็ดเกียนกว่าๆ ปกติต้องได้สิบสองอัดไปพูนเลยอะ มาครับอุ้มแรก ไม่น่าขาดไม่น่าขาดสามอุ้มเลยครับ เดี๋ยวรู้ราคาเท่าไหร่แต่พวกการส่งซิกมาแล้ว ห้าพันสามลงสีไพบูลย์ เขาบอกของเขาข้าวเม็ดยาวอ่ะ ก็คงจะเป็นพวกข้าวหนัก สี่หนึ่งมั้งหรืออะไรนี่แหละครับเดี๋ยวดูว่าแปดห้าจะราคาเท่าไหร่ เด็ด เด็ด เอากี่เกียน เอากี่เกียน เอ้ยว่า นี่เจ้าของนา อุ้มสอง น่าจะอุ้มสามน่าจะไม่เต็มดีนะ ไม่ top form ไม่ top form ไฟนี้ เออ ข้าวถือว่าเหลือมอยู่นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไปขายเดี๋ยวว่ารอฟังราคากัน ว่าได้เท่าไหร่ นี่ครับ โอ้ที่รีบคากระจาดเพียบเลย แต่ห้าสี่ห้าหนึ่งไม่เห็นเป็นไรห้าสี่ห้าหนึ่งชุดนี้เห็นได้ไล่ละเกียนเกินนากันแทบทั้งนั้นเลยนะ อาจจะแล้วแต่จังหวะเนาะ ข้าวเรามันไม่น่าห้าเกียนกว่าห้าเกียนบ้านเอา น่าจะได้อยู่ กลัวไล่หนูนะมั้งน่ะ เอาแล้วเอา เอาเอามาเร็วจัด มาแล้ว เดี๋ยวให้ป่าเดชหวด เอาเอา เอา ปั๊บ ไปไหนแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ดูเราตา เออ
ยายรู้กันหัวจะป้อเตะสักทีว่ะ
เออ เออเออเออ โอ้หวดเป็นร้อย โอ้ยตัวเท่านั้น โอเคเดี๋ยวไปขายข้าวกันครับ อันนี้ของตะเดชห้าเกียนสี่สิบแปดถัง ห้าพันสี่ได้เงิน โอ้โหเขาขาดทุนเขาบอกเขาลงทุนสามหมื่นอ่ะ เนี่ยได้เงินแค่สองหมื่นเก้าเนี่ย โอเค